สวัสดีเจ้า FC ทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาปามาแอ่วตี้วัดจ้อแฮนะเจ้า วัดพระธาตุจ้อแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแป้ของเฮาเนาะ ก็ปามาเซาะแอ่วผ่อร้านของฝากนะเจ้า ของฝากเล็กๆ น้อยๆ ถ้าว่าท่านมาแอ่วมาเที่ยวเมืองแป้แล้วก็แวะมาชื่นชม แวะมาหาซื้อไปเป๋นของฝากหื้อเปื้อนๆ หื้อปี้หื้อน้อง หื้อญาติปี้น้องอี้ก็ได้นะเจ้า จะใดก็ของฝากดีๆ งามๆ ตึงนั้นนะเจ้า เปิ้นก็ได้จัดสรรมาขาย ราคาก็จิแปงเน่อเจ้า ราคาก็หลักบ่จิแปงเนาะ จะใดก็ขอเจิญจวนทุกท่านแอ่วเมืองแป้ แอ่วเมืองแป้ ไหว้พระธาตุจ้อแฮ เมืองแป้เป๋นพระธาตุตี้ศักดิ์สิทธิ์ประจ๋ำจังหวัดแป้เน่อเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดแป้ ก็หาง่ายนะเจ้า วัดพระธาตุจ้อแฮ ท่านจะเอารถขับขึ้นไปด้านหลังเลยก็ได้ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเดินขึ้นด้านหน้า บันไดด้านหน้าของวัดพระธาตุจ้อแฮ ก็เป๋นอะหยังตี้ว่าออกก๋ำลังกายไปในตั๋วนะเจ้า ของงามๆ ตึงนั้นเลยเนาะ นำเสนอท่านเจ้า